นะเหมือนที่พวกเราทำวันพืชมงคลน่ะที่เราสืบมาเนี่ยอันนี้สืบมาจากสมัยคนอินเดียเลยนะสมัยพุทธกาลเนี่ยนะ ไปทำพิธีแรกนาขวัญ นะก็เอาพระราชกุมารไว้ใต้ต้นหว้าใช่ไหม นะพระพุทธองค์ก็เป็นพระโพธิสัตว์เคยบำเพ็ญบารมีอะไรมาก่อน พระองค์ก็นั่งดูลมหายใจใต้ต้นหว้า แล้วก็เข้าสู่ความสงบเข้าฌาน เห็นไหม นะฉะนั้นคนทำอานาปานสติได้คือจิตต้องมีความสุข จิตที่มันเป็นปกติแล้ว นะแต่พวกเราทุกวันเนี้ยเรามาฝึกสมาธิเนี่ยจิตเราไม่ได้เป็นปกติส่วนมากเรามาฝึกเพราะมีความทุกข์ ใช่ไหม เราฝึกเพราะมีความทุกข์ นะ เราไม่มีความทุกข์จึงมาฝึกพอมาฝึกปุ๊บเราไม่อยากให้มันทุกข์เราเคยไปควบคุมมันไม่อยากให้มันคิดเกิดไปควบคุมมันมันจึงกลายเป็นสมถะ นะพระพุทธเจ้าเมื่อพระองค์เติบโตขึ้นนะพระองค์เติบโตขึ้นหาทางพ้นทุกข์พระองค์ก็ออกไป หาครูบาอาจารย์พระองค์ก็ทำแต่สมถะนั่นแหละ <coughs> นะ แต่เมื่อพระองค์ เห็นว่า สมถะเนี่ย นะมันนำไปสู่การพ้นทุกข์ไม่ได้ เมื่อพระองค์นั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์พระองค์ก็เลยคิดถึงตอนที่พระองค์7 ขวบว่าพระองค์ทำอานาปานสติ พระองค์ก็เอาอานาปานสติมาฝึกใหม่อีกครั้ง เห็นไหมเนี่ย นะจึงทำให้เกิดวิปัสทำให้พระองค์เห็นถึงวิปัสสนา นะ ฉะนั้นพระองค์จึงใช้อานาปานสติเป็นวิหารธรรมเป็นเครื่องอยู่ นะเป็นเครื่องอยู่ ญาติธรรมเข้ามาแล้วใครมีอะไรถามได้แชร์ออกไป นะ น้อมกราบพระคุณเจ้าค่ะคุณซาชา ฉะนั้น การที่รู้ลมหายใจแบบสบายๆการรู้สึกตัวแบบสบายๆเนี่ย ตัวนี้เป็นวิปัสสนา นะ ถ้าใครเข้าใจคำว่าวิปัสสนาแล้วเนี่ย นะ มันจะ รู้สักแต่ว่ารู้อะนะ ยืนเดินนั่งนอนอยู่ก็รู้มัน แต่ยุคสมัยเราทุกวันเนี่ย คนส่วนมากชอบกินขี้ตนเอง ขี้หงุดหงิดขี้โมโหขี้โกรธขี้เกียจอาฆาตพยาบาทนู่นนี่นั่น นะ ฉะนั้นตรงนี้เราต้องเหมือนจะไปใส่ใจไม่มากหน่อย ใส่ใจฝึกสติให้มากหน่อย มีเพียงแค่การเจริญสติเท่านั้น ที่จะไปช่วย ไม่ให้ใจของเรามันขุ่นหมองมัวได้ นะ สติมันเป็นตัวแยกอารมณ์ออกตัวไปทำลายความยึด ในยุคสมัยนี้เราต้อง ฝึกแบบนี้นั่นแหละ นะเพราะคนส่วนมากมันไม่รู้จิตหรอกไม่รู้จิตตัวเองว่าจิตแบบไหนเป็นปกติจิตแบบไหนไม่ปกติ ขอให้เรามีสติสตินี้ก็ไม่ใช่สติทางโลกนะ มันคิดรู้ทันมันอย่างเงี้ย นะคิดรู้ทันมันหงุดหงิดรู้ทันนั้น คิดรู้ทันมันหงุดหงิดรู้ทันมันโมโหรู้ทันมัน นะไม่ต้องรอมันให้มันหงุดหงิดโกรธโมโหก่อนก็ได้ นะ เวลาทั้งวันของเราเนี่ยนะอย่างที่อาตมาบอกว่าให้ระลึกถึงพุทโธไว้ พุทโธพุทโธพุทโธไว้ ถึงเวลาที่มีจิตใจเศร้าหมองมาเนี่ย มันจะคลี่คลายมันจะนะพุทโธมันจะมาช่วยเอง อย่างเงี้ย เราจะไม่จมอยู่กับอารมณ์ คงไม่มีคำถามแล้วเนาะ นะ วันนี้น่าจะ หยุดไว้ไว นะน่าจะพอสมควร แก่เวลา มาเจอกันอีกทีก็ช่วงบ่ายช่วงเย็น นะ กราบสาธุ พอมาสนทนาธรรมให้เกิดสติปัญญากับผู้คน ที่สนใจเรื่องหนทางแห่งการพ้นทุกข์ นะใครความสงสัย นะใครความสงสัย นะให้เกิดประโยชน์ นะอาตมาเองก็มาเพื่อสร้างบุญกุศลนะสร้างบุญกุศลตรงนี้ นะให้กับตนเองให้มีสติสมาธิปัญญามากขึ้นด้วย ยิ่งสนทนาธรรมยิ่งพูดคุยธรรมเนี่ยมันจะทำให้ตัวเองมีสติมากขึ้นเห็นไหม หนทางแห่งการไปสู่การพ้นทุกข์ นะก็คือการฟังธรรมสนทนาธรรมแสดงธรรม เห็นไหมใครควรทำแล้วก็ปฏิบัติธรรม นะ แต่ปกติเราก็ฝึกเองอยู่แล้วอย่างอาตมาเนี่ยตั้งแต่ตื่นเช้ายันหลับเนี่ย มันรู้สึกว่าตัวเองมีสติตลอดตามจริงไม่ได้มีตลอดหรอก นะแต่มันมีมาก นะมันไม่ค่อยหลงหลงไม่หลงนะแต่มันไม่หลงมันไม่ได้หลงเหมือนแต่ก่อนมันจะหลงแล้วหลงแล้วก็รู้ทัน นะหลงแล้วจิตมันก็รู้ทัน มันก็เลยเหมือนมันอัตโนมัติแล้วสำหรับข้าพเจ้านะมันอัตโนมัติแล้วมันก็เลยเหมือนว่าเรามีสติตลอดเวลา จะลุกจะหยิบจะเดินจะนั่งจะนอนอย่างเงี้ยนะมันรู้ตัวหมด นะอย่างเมื่อเช้าอาตมาขี้นะก็ยังรู้เลยว่าขี้ นะไม่ได้หยาบคายนะ มันขนาดนั้นเลยนะ เวลาขี้นั่งตัวตรงขี้อุจจาระมันจะออกมาเนี่ยมันรู้เลย การใส่บาตรต้องตั้งจิตอย่างไรหรือไม่คะ วางจิตให้เป็น ถ้าเราทำบุญทำทานวางจิตเป็นน่ะจะได้บุญกุศลมาก นะ บุญทานบุญที่เราทำน่ะเป็นบุญเล็กน้อย มันอยู่ที่เจตนาคือการวางใจ ไม่เกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองที่ทำออกไป นะ มันอยู่ที่เจตนาในการวางใจ ถ้าเราวางใจเป็นเนี่ย นั่นแหละ นะมันจะพาเราไปสู่ มรรคผลนิพพานง่ายแต่คนส่วนมากมันทำบุญทำทานวางใจไม่เป็น ไม่ว่าจะเพียงใส่บาตรไม่ใช่เรื่องใส่บาตรเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างเลย ที่เราทำเป็นบุญทั้งนั้น ไม่ว่าจะทำด้วยวัตถุทานไม่ว่าจะช่วยเหลือคนอื่น นะ ไม่ว่าจะทำความดีสาธารณประโยชน์สาธารณสงเคราะห์ แม้แต่ทำกับผัวกับเมียกับลูกเรานี่เป็นบุญหมดนะ แต่ถ้าเราวางใจเป็นเนี่ย แต่คนส่วนมากมันวางใจไม่เป็นมันไม่รู้ใจตนเอง มันไม่รู้ใจตนเองทำไปด้วยด่าไปด้วยทำไปด้วยหงุดหงิดไปด้วยทำไปด้วยบ่นไปด้วยไอเนี้ยมันไม่ใช่ นะ ทีนี้การวางใจเนี่ย วางใจให้เรารู้ คุณว่าต้องตั้งจิตยังไงไอ้จะถึงวางใจให้เรารู้ขณะที่เราใส่บาตรเนี่ย ถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในจิตใจเรารู้มันไหม นะ การทำบุญทำทานทั้งหมดเนี่ยให้วางใจ วางใจอย่างนี้คือ วางใจอันสูงสุดเลยนะ กำจัดความตระหนี่ทีเหนียว กำจัดมันออกไป นะอย่าไปอ้อนวอนอย่าไปวางใจเพื่ออ้อนวอนขอพรไม่ต้อง วางใจ <coughs> ทำเหมือนขี้นะ ทำเหมือนขี้ ทำแล้วเราไม่ได้ไปสนใจ ทำแล้วไม่หวังผล นะถ้าเกิดความตระหนี่ทีเหนียวขึ้นมาเนี่ยเราทำเพื่อกำจัดความตระหนี่ทีเหนียวให้มองเห็นว่าทรัพย์สมบัติข้าวของอาหารที่เราทำเนี่ยมันไม่ใช่ของเรา คุณเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหม หรือว่าคุณใส่บาตรทุกวันเนี่ยหวังว่าจะไปกินข้าวตายไปจะได้กินข้าวที่เราใส่บาตร หรือคุณใส่บาตรแล้วคุณหวังว่าครอบครัวจะมีความสุขสุขภาพจะแข็งแรงตายไปจะได้ไปสวรรค์อันนี้ยังวางใจไม่ถูก นะวางใจไม่ถูก นะถามว่าดีไหมมันก็ดีระดับหนึ่ง นะ แต่การวางใจที่พาเราไปสู่ มรรคผลนิพพานได้เลยเนี่ยเกิดเป็นมนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติได้ ถ้าไปมรรคผลนิพพานไม่ได้คือการวางใจที่สละความเป็นตัวเป็นตนออกไปเรียกว่าจาคะ นะเรียกว่าจาคะทำออกไปโดยที่ไม่หวังผลตอบแทนไม่อ้อนวอนขอพร กำจัดความเป็นตัวตนออกไป มองออกว่าไม่มีอะไรเป็นของเราออกไหมข้าวปลาอาหารที่เราหามาได้เราหวงเห็นหามาเนี้ย บางสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ของเรา เราตายไปก็เอาไปไม่ได้ บางคนกล้าใส่บาตร พอ คอยรอใส่แต่บาตร นะเอาข้าวไว้ใส่แต่บาตรแต่ถ้าคนอื่นไม่ใช่พระพระไม่เดินบิณฑบาตมาถ้าเป็นคนอื่นเนี่ยจะไม่อยากให้อันนี้ก็ไม่ใช่นะ อย่างถ้ามีเห็นคนอื่นไม่ใช่พระไม่ใช่โกนหัวห่มเหลืองเขายากเขาจนอยู่บางคนก็ไม่กล้าให้บางคนก็ไม่อยากให้ นะแต่ถ้าเป็นพระที่เรายึดว่าเป็นพระเป็นเณรโกนหัวห่มเหลืองมาเดินบิณฑบาตทุกวันเนี่ยเรากล้าสละให้ เนี่ยอันนี้ก็ยังไม่ใช่นะ มองออกไหม นะ ให้แล้วก็ ต้องดูใจตัวเองออกนะ บางคนให้เสร็จนะพระไม่ให้พรก็หงุดหงิดโมโหไม่พอใจก็คิดว่าไม่ได้บุญ นะ บางคนทำเสร็จก็ต้องรอกรวดน้ำอีก อย่างเนี้ย นะ เราเคยคิดไหมมีช่วงไหนที่เราให้โดยที่ ไม่หวังผลตอบแทนช่วงไหนที่เราให้โดยที่ มีความรู้สึกว่ามันไม่ใช่ของเราอะนะตายไปก็เอาไปไม่ได้มีความรู้สึกเช่นนี้ไหม นะ ใครอยากฟังเรื่องการวางทานคำทานในวางใจ ทานวันนี้จะมาพูดเรื่องทานสูตร นะ ในพระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนในเรื่องทานสูตร ทานสูตรคืออะไรคือการวางใจขณะที่ทำทาน แต่เราส่วนมากทำทานเราจะมองไปคนข้างนอกเราไม่ได้มาวางใจตนเอง อาตมาเคยพูดบ่อยเมื่อช่วงที่ครั้งอาตมาไลฟ์สดบ่อยๆ คนส่วนมากเวลาทำทานนะจะมองไปคนที่ภายนอก อันดับคือชาวพุทธเราจะมองว่าเป็นพระเป็นเณรก่อน นะเราจะมองว่าเป็นพระเป็นเณรก่อนใช่ไหม นะเรามองไปข้างนอกก่อนคนนั้นเป็นพระเป็นเณรคนนั้นเป็นพระอรหันต์ไหมอย่างเงี้ยเราจะมองก่อนแต่ตามจริงพระพุทธเจ้าให้เราทำบุญทำทานเนี่ย นะ ให้ดูใจตนเองก่อน ที่ให้ดูใจตนเองที่ให้ทำกับคนอื่นเพื่อให้มาเห็นใจตนเองนะ เพื่อไม่เห็นใจตนเองพระองค์ตรัสอานิสงส์ของการทำทานเนี่ยตามลำดับชั้นเนี่ยคือวางใจตัวเอง ไม่ใช่ไปมองคนอื่น นะไม่ใช่ไปมองคนอื่น คนส่วนมากมันจะมองคนอื่น มองคนอื่นแล้วมันค่อยให้ทาน พอให้ทานไปแล้วมันก็มองคนอื่นอีก เมื่อคนอื่นเช่นให้ทำบุญกับพระเณรแล้วนะพอพระเณรมีข่าว พอพระเณรมีข่าวเห็นไหมทุกวันนี้จึงมาบอกว่ากูไม่ใส่บาตรกับพระแล้ว นะกูเลิกใส่บาตรกับพระแล้วกูเลิกทำบุญกับวัดแล้วไปทำบุญกับหมากับโรงพยาบาลดีกว่าเนี่ยไม่ใช่เลย ใครที่มีความรู้สึกแบบนี้น่ะน่ากลัวมาก เพราะเขาไม่รู้ใจตนเองเขาไม่รู้จักวิธีการวางใจเขาไม่รู้จักคำสอนของพระพุทธเจ้าที่แท้จริง มันยึดติดว่าต้องทำกับวัดกับเณรกับพระไม่ใช่แค่นั้นนะ ไม่ใช่แค่นั้น นะ ใครเข้าใจบ้าง นะเลือกพระใส่ได้ไหมคะ ถ้าเรารู้ เลือกได้เลือก ผู้มีปัญญาจะเลือก วิเจยทานังสุกตปสัตถัง การเลือกทำบุญการพิจารณาในการทำบุญพระพุทธเจ้าสรรเสริญ นะถ้าเลือกไม่ได้ ก็วางใจให้เป็น ไม่ใช่ว่าเลือกเอาแต่หาพระดีๆหาแต่พระอรหันต์แล้วเราไปหาพระอรหันต์ได้ไหมบนโลกนี้เรารู้ไหมว่าใครเป็นพระอรหันต์ สมมุติถ้าจะเลือกนะ เลือกว่าไม่ทำบุญกับพระไม่ทำบุญกับพระพวกนี้หรอกไม่ใช่อรหันต์เราทำบุญกับพระอรหันต์ แล้วพระอรหันต์บนโลกนี้ทุกวันนี้เรารู้ไหมว่าใครเป็นอรหันต์ มันไม่รู้ใช่ไหม ถ้ารู้ก็ดีสินะเลือกได้เลือก นะเลือกก่อนถ้าเลือกไม่ได้ วางใจตัวเอง นะไม่ต้องไปสนใจว่าเขาจะเป็นอะไร นะอย่างอาตมาเนี่ยเลือกทำอาตมายอมรับว่าอาตมาเลือกทำนะเลือกทำนะกรณีที่ ไม่มีสิทธิ์เลือกหรือไม่เลือกก็ทำได้เหมือนกัน แต่ส่วนมากอาตมาจะเลือกทำเพราะทุกวันนี้มันเลือกได้นะแต่ขณะที่เราเลือกทำเราไม่ทุกข์กับการเลือกนะ ไม่ใช่ว่าเลือกทำกับพระองค์นี้แต่ไปด่าพระองค์นั้นเลือกทำกับวัดนี้แต่ไปว่าวัดนั้นอันนี้ก็ใช้ไม่ได้ ไม่ได้จิตใจเป็นอกุศลอย่างทุกวันนี้อาตมายอมอาตมาเลือกทำอาตมาเลือกทำกับสถานที่ปฏิบัติธรรม สถานที่ครูบาอาจารย์สร้างมาเพื่อพาไปสู่การพ้นทุกข์ เนี่ยอาตมาจะทำเลยโดยไม่ลังเลสงสัย นะ จะทำสถานที่ยากจน ยากจนนะที่ต้องการความช่วยเหลือมาก นะ พอรู้ปั๊บอาตมาก็ทำเลยคือไม่ต้องเลือก รู้ว่าที่ไหนมันลำบากต้องการความช่วยเหลือ เนี่ยทำเลย อย่างว่าพระบาทน้ำพุอย่างเงี้ยอย่างเกิดแผ่นดินไหวใช่ไหมเรารู้อย่างน้ำท่วมปุ๊บเรารู้ทำเลยไม่ต้องไปรอว่าต้องทำกับพระ บางคนมองว่าบุญต้องเกิดกับวัดกับพระกับเณรมันไม่ใช่ นะนั้นยังแคบอยู่ นะ ที่สถานที่สร้างปฏิบัติธรรมเนี่ยพาไปคนนะพาคนไป สร้างให้คนไปสู่การพ้นทุกข์ไปเดินจงกรมนั่งสมาธิอย่างเงี้ยทำเลยตอนที่นั้นไม่ใช่วัดอาตมาก็ทำนะ เพราะการปฏิบัติธรรมไม่ใช่เป็นหน้าที่ของพระกับเณรฆราวาสอะไรปฏิบัติธรรมเยอะแยะมากมายทุกวันนี้เราเห็นฆราวาสมาสร้างสถานที่ปฏิบัติธรรมเยอะแยะมากมายอาตมาก็ทำ บางคนมองว่าอุ้ยไม่ใช่วัดไม่ทำหรอกไม่ใช่วัดไม่ไปหรอกเนี่ย คนมันน่าสงสารอย่างเงี้ยนะ คือมันเห็นเราคือเราภาวนาดีแล้วเนี่ยเราเห็นตรงนี้นะ อย่าง อาตมาเรื่องทุกวันนี้ใจอาตมาจืดเรื่องทำทานนะ อย่างทำทานที่มีกิจกรรมเนี่ยอาตมาไม่เอาเลยมันจืดมันทำไม่เป็นอย่างเช่นปิดทองฝังลูกนิมิตหล่อพระองค์โตพระใหญ่ๆนะอะไรล่ะทอดกฐินทอดพระป่า ตั้งโรงทาน นะสร้างกุฏิโบสถ์วิหารในวัดในวาหลังใหญ่ๆเนี่ยอาตมาจืดมากเลยเรื่องพวกนี้ อาตมาไม่ทำ นะเพราะอาตมามองว่ามันไม่ค่อยเกิดประโยชน์เท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้ไปรู้สึกไปทุกข์อะไรนะเรามองเราพิจารณาของเราเอง นะคือถ้าวัดมันมีแล้ว เอาเงินส่วนนี้ไปทำอย่างอื่นให้เกิดประโยชน์มากกว่าเราจะมองแบบนี้ อย่างวัดไหนมันมีกุฏิมีโบสถ์มีวิหารมีทุกอย่างแล้ว มันจะไปสร้างอะไรอีกนักหนา นะเอาไปให้โรงพยาบาลดิอาตมาทำกับโรงพยาบาลนะให้ไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์เห็นไหมโรงพยาบาลต้องการอุปกรณ์การแพทย์คน <coughs> เพื่อช่วยเหลือคนไข้มันไม่พอเนี่ยมันจะเกิดประโยชน์กว่า อย่างนี้เป็นต้น นะถ้าเรารู้ว่าพระนี้นะ พระนี้ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเดินจงกรมนั่งสมาธิไม่ใช่เพียงแค่พระ นะใครก็ตามที่ปฏิบัติเพื่อไปสู่การพ้นทุกข์เรารู้ก็ไปสนับสนุนดูแลท่านเอาข้าวไปถวายท่านเนี่ยได้บุญเยอะ นะ ถ้ารู้ถ้าเลือกได้ก็ทำ นะแต่ถ้าในบริเวณนั้นในบ้านเรานั้นมันไม่มีเลย นะไม่มีเลยก็ทำไปวางใจให้เป็น อย่างนี้ เข้าใจนะ ทีนี้การวางทานในเรื่องทานสูตรนะ เดี๋ยวจะมาพูดเรื่องทานสูตรหน่อย เกิดดับยังบางครั้งสติมันอ่อนกว่าจะดับไปชั่วโมงเจ้าค่ะ สติเรายังไม่ดีพอตามจริงมันก็เกิดดับของมันอยู่แล้วถึงไม่มีสติมันก็เกิดดับของมัน มันเกิดดับของมันถึงจะปฏิบัติไม่ปฏิบัติมันก็เกิดดับของมันอยู่อย่างนั้นอยู่แล้ว นะ โอเคไหม นะ ขณะที่เกิดดับยังบางครั้งสติยังอ่อนกว่าจะดับหลายชั่วโมงก็จริงมันเกิดดับของมันอยู่ทุกวินาที มันเกิดดับของมันทุกวินาทีนะ มันไม่ใช่คิดเรื่องเดียวยาวเป็นหลายชั่วโมงนะ ขณะที่มันยาวหลายชั่วโมงน่ะจิตมันเกิดดับทุกวินาที มันปรุงแต่งไปหลายเรื่องมากเราดูไม่ออก นะ สาธุในธรรมเจ้าค่ะ แต่ที่เราฝึกสติเพื่อมันเห็นการเกิดดับไวขึ้นให้ใจมันยอมรับว่ามันเกิดดับอย่างนี้ของมันเอง คนพุทธองค์ธรรมมีมานะไม่รู้ว่า คำคนอื่น บางคนมีธรรมะเอาไว้ฟัน หันกับคนอื่นคิดว่าตนเองดีกว่าคนอื่นทำร้ายจิตใจคนอื่น มันมองได้หลายแบบ นะบางคนก็เป็นแบบนั้นจริงอย่างที่คุณพูด บางคนเขาก็ไม่ได้มีเจตนาเพื่อฟาดฟันคนอื่น เราไม่รู้ว่าจิตใจเขาเป็นยังไงบางคนใช้คำพูดแรงๆเหมือนครูบาอาจารย์เนี่ยใช้คำว่าโง่เนี่ย ถ้าไม่ได้มีเจตนาไปด่าว่าใครโง่นะ แต่คนฟังธรรมะไม่เป็น นะก็จะว่าท่านด่า นะ ก็จะว่าท่านว่าเราโง่ นะพวกนี้มันก็จะไม่พอใจในคำสอน นะมันก็ไม่พอใจมันก็จะบอกว่าคนมีธรรมะ นะคอยไปฟาดฟันคนอื่น ฉะนั้นเราดูไม่ออกว่าใครเป็นยังไง นะ ฉะนั้นสำคัญที่สุดคือคุณจิ๊บเราต้องกลับมาดูรักใจรักษาใจตนเองไม่ต้องไปสนใจว่าใครจะพูดยังไง เนี่ยสำคัญตรงนี้ นะถ้าเขาฟาดฟันเขาเอาคำว่าไปฟาดฟันคนอื่นเขาก็รับกรรมของเขาไป นะ ใครทำยังไงก็รับกรรมของเขาอย่างนั้น นะ เราดูไม่ออกสำคัญที่สุดคือเราดูใจเรา นะแต่ถ้าคนภาวนามาดีแล้วนะคนมีปัญญาแล้วเนี่ยก็จะเข้าใจเองว่าเขาพูดธรรมะเนี่ยคืออะไร พอเห็นเขาพูดธรรมะ ฟังธรรมะเขา คนที่ภาวนาดีแล้วมันจะดูออกว่าเขาพูดต้องการเจตนาอะไร นะแต่เมื่อเราฟังธรรมะเขาเราก็จะรู้เองว่าธรรมะที่เขาพูดคืออย่างไรยังไง แต่คนส่วนมากที่ไม่ภาวนา คนส่วนมากภาวนาไม่ดี มันจะฟังธรรมะไม่เป็น มันจะเลือกมันจะฟังธรรมะที่พูดจาไพเราะอ่อนหวานโน่นนี่นั่น
ไอ้คดี ตลาดถนนคนเดินอ่ะ
นะ
พี่
มันจะไม่ยอมแต่ถ้าเมื่อฟังธรรมะที่พูดจาไม่เพราะกูมึง
เปลี่ยนใจอยากจะเพิกถอน ภายในวันที่ 27หรือเปล่าในการ
โง่ สันดานเสีย พวกนี้พอฟังปุ๊บมันจะรู้สึกโกรธเกลียด
คือมันมี
ไม่พอใจ